สวัสดีครับมาพบกับช่องลุงตั้ม Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอยู่ที่ร้านพระพลอยรุ่งเรืองการค้าเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมีเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับ มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนะ ว่าทำไมรัฐบาลถึงต้องมีโครงการคนละครึ่งบ้าง ชิมช็อปใช้บ้าง ร้านธงฟ้าอย่างเราที่เป็นกันอยู่ณปัจจุบันนี้แล้วก็แชร์หรือว่ามาถ่ายทอดโครงการแบบนี้ทำไมรัฐบาลถึงดึงให้เรานั้นเข้าร่วมโครงการนะครับ ให้เข้าอยู่ในระบบสักที เพราะอะไรวันนี้ผมมีคำตอบนะครับก็ได้กระจ่างกันนะ ไปครับผมวันนี้ไป โครงการคนละครึ่งก็จะเป็นโครงการที่รัฐบาลช่วยในส่วนการที่เราไปใช้จ่ายในร้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็สิทธิ์แต่ละคนก็จะได้ 150 บาทนะครับ เติมเงินเข้าไป 150 บาท สมทบเข้ามาอีก 150 บาทนะครับ แล้วก็เราต้องใช้จำนวนเงินสูงสุดที่ได้ก็คือ 3,000 บาทนะครับ ที่รัฐบาลจะอุดหนุนเข้ามาสมทบ ก็การใช้ก็วันหนึ่งไม่เกิน 150 บาทนะครับ ไม่ใช่วันหนึ่งใช้ทีเดียว 3,000 รัฐบาลใช้เพิ่มอีก 3,000 ไม่ใช่นะครับ ต้องใช้ ไม่เกินวันละ 150 บาทนั่นเอง โครงการนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมปีนี้นะครับ ก็การใช้สิทธิ์ก็ใช้ได้ตามร้านธงฟ้าและเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ก็คือโครงการคนละครึ่ง และใครที่สมัครเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ แล้วก็เข้ามาให้ป้ายให้เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ หรือว่าสื่อต่างๆนะครับ ที่ช่วยโปรโมทร้านของเราเนาะให้ลูกค้านะให้ลูกค้ารู้ว่าร้านนี้สามารถใช้โครงการคนละครึ่งได้นั่นเองนะครับวันที่ 23 ตุลาถึงวันที่ 31 ธันวานะครับ สมทบทุนสูงสุด 3,000 บาทต่อราย ใช้วันละ 150 บาท รวมกับของรัฐบาลก็ 300 นี่ประมาณนี้นะครับ ก็สิทธิก็จะได้ประมาณนี้เข้าไปสมัครได้นะ แต่คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่สามารถร่วมโครงการนี้ได้นะ และโครงการนี้ให้สิทธิให้กับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนี้แค่ 10 ล้านคนเท่านั้นเอง คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ารัฐเขาช่วยแล้วอีกเดือนละ 500 บาท 3 เดือนก็ 1,500 บาทนะครับสำหรับโครงการนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ และตอนนี้นะครับ ผมจะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับโครงการนี้ทำไมมันถึงจะต้องระวังสำหรับโครงการนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เปิดร้านขายของชำแล้วก็กำลังจะเปิดร้านขายของชำ และที่สำคัญโครงการนี้เขามา ตอนนี้ยกตัวอย่างแต่ร้านขายของชำก่อนนะครับ ก็อยากให้ร้านขายของชำอย่างพวกเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบของภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็สมัยก่อนก่อนที่จะมีร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ เพื่อนๆบางร้านเนี่ยก็จดทะเบียนการค้าแล้วก็ไปยื่นภาษี กับกรมสรรพากรแต่ละจังหวัดนี่มันก็ไม่เท่ากันนะครับ แล้วการยื่นภาษีแต่ละครั้งเนี่ยมัน เราก็สามารถที่จะระบุ ยอดเข้าไปนะครับ ที่มันไม่ตรงความเป็นจริงเท่าไหร่นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆเข้าโครงการที่เกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับรัฐบาลเนี่ย เขาก็ นำเราเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็คือมาเก็บภาษีของเราอย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างเช่นร้านค้าชุมชนบางทีแทบจะไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์ด้วยซ้ำนะครับ เกิดสมมติว่ามีการตรวจสอบย้อนหลังขึ้นมานะครับ เพื่อนๆที่เปิดร้านนี้ก็จะลำบากนะ เพราะว่าจะต้องถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังอีก เรียกเก็บภาษีย้อนหลังอีก นั่นแหละครับ สิ่งที่ต้องระวังกับการที่เพื่อนๆนะครับ ชาวร้านขายของชำจะร่วมเข้าโครงการใด ๆ ก็แล้วแต่ของรัฐบาลที่ออกมาในช่วงนี้นะ ตั้งแต่ร้านธงฟ้าประชารัฐแล้วครับ ก็มีหลายร้านเหมือนกันที่ไม่เข้าใจในระบบภาษี ไม่เข้าใจในการจดทะเบียนการค้า เป็นร้านค้าชุมชนในหมู่บ้าน แต่ไม่เคยที่จะจดทะเบียนพาณิชย์เลย แล้วก็ขายมาตั้งหลายปีนะ แต่อยากเข้าร่วมโครงการ เข้ามาดูเข้ามาตรวจสอบ ก็ถูกปรับย้อนหลังไปก็เยอะนะครับ นั่นแหละรัฐบาลเขาอยากเรียกเก็บภาษีให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่านั้นเองนะครับ ก็เหมือนเพื่อนๆอยู่ขายของอยู่ในมุมมืด แล้วทีนี้อยากออกมารับโครงการต่างๆของรัฐบาล เพื่อนๆก็ต้องออกมาสู่แสงสว่างให้รัฐบาลได้เห็นได้รัฐบาลได้ตรวจสอบในการเรียกเก็บภาษีอย่างถูกต้องนะครับก็ข้อควรระวังของเพื่อนๆใหม่ๆนะครับที่เปิดร้านขายของชำนะก็ทำให้มันถูกต้องนะครับเพื่อจะไม่ได้ไม่มีปัญหาต่อไป แล้วก็การส่วนของการที่เข้าภาษีทั้งภาษีทั่วไปนะครับร้านค้าทั่วไปกับภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ มันก็อีกเรื่องนึงนะถ้าเข้าภาษีได้เกี่ยวกับร้านค้านี่ก็จะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับไม่ใช่ว่าการเข้าภาษีแบบนี้ไม่มีประโยชน์นะมันก็มีประโยชน์หลายอย่างเกี่ยวกับการไปขอสินเชื่อต่างๆนะครับก็ได้ง่ายขึ้นการเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับการเข้าระบบภาษีอย่างถูกต้องกิจการก็จะได้ดำเนินต่อไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วนะครับมีเงินทุนเข้ามา ให้เรากู้ว่างั้นนะครับเข้ามาให้เราหมุนเวียนเป็นโครงการของรัฐบาลที่เข้ามาก็ดีอย่างหนึ่งก็เสียอย่างหนึ่งนะครับอยู่ที่เพื่อนๆจะอยู่ในมุมมืดหรือจะออกมาสว่างไสวแล้วก็ทำตามกฎหมาย ร้านธงฟ้าต่างๆนะครับที่เขาร่วมภาษีถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหากับโครงการนี้โครงการนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เตือนระวังเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับก็คือรัฐบาลเขาอยากเก็บภาษีอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่านั้นเองตอนนี้ก็ภาษีที่ดินก็เก็บภาษีร้านขายของชำก็เก็บทุกอย่างครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้เนาะเก็บมันหมดแล้วครับก็สุดท้ายนี้ก็ อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับร้านขายของชำแบบนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีเรื่องเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับโครงการนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ โชคดีครับเพื่อนๆ
When the reggae carnival come to town, 'cause you know we have music. I know you will be ready when the Rasta carnival come to town, 'cause you know we got music. Bump it up on the